มานั่งชม นั่งชมความงามของดอกไม้ สวยไหม เห็นไหม อยู่ข้างๆ อ่ะ บีโกเนีย น้องชื่อบีโกเนียสีเหลือง สวยมาก ใส กลีบใสมาก บีโกเนีย บีโกเนียสีเหลืองนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ สวยมากเลย บีโกเนียสีเหลือง กลีบใสสวยมากเลย แล้วก็จะมีสีส้มด้วยนะคะ นั่งชมดอกไม้ มันสวยแล้วก็เดินอากาศร้อนๆนะนั่งชมดอกไม้ เอาความสวยงามของดอกไม้มาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมดอกสีโอรสน่ะ เนี่ย เนี่ย สีโอรส สีโอรสหรือว่าสีอมส้มๆเนี่ย นี่สวยมากเลยนะคะ สวยสวยจริงมาก สวยจริงๆเลย อันนี้ออกดอกใหม่นะคะ บีโกเนียนะคะ มีสีเหลือง สีส้ม อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน อันนี้เพิ่งออกดอกอะสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะ สวยมาก มองยังไงก็สวยอะมันกลีบปลีกมันใสอ่ะ เออใสมีสีขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมสีขาว นู่น สีขาว เห็นนะคะ อันนี้จะเป็นโทนสีขาว สีขาว
ตกลงเอาแค่นี้
อันเนี้ยบีโกเนียนะคะ อันเนี้ยบีโกเนีย สวยงามมาก นั่งชม นั่งชมความงามของดอกไม้นะคะ สีเหลือง สีเหลืองแล้วก็สีโอรส แล้วก็สีขาว มันสวยมากสวยจริงๆนะคะ เป็นดอกบีโกเนียเนาะบีโกเนียสีเหลืองสีขาวมันสวยมากเอาความสวยงามมาให้ชมนะคะเพื่อนๆที่นี่อยู่ที่สวนไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับโอเคนะคะ
อันนี้ถามก่อนว่ามันเดซี่
โอเคค่ะ
นะอันนี้1,200แล้วนะ
สวยมากๆ อยากให้ชมกลีบที่มันเพิ่งจะบานใหม่ๆอ่ะ มันเพิ่งจะบานใหม่ๆอ่ะสีมันจะใสมากเลย เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะคะ เนี่ย สวยมากเลย สวยสวยแบบเหลือง โอเคนะคะ น้องชื่อบีโกเนียค่ะนะคะ สวยมากสวยจริงๆ